เอาให้สีให้เผ็ด
ต้มยำอมรินทร์สัปดาห์นี้จัดเต็มความพิเศษที่พร้อมนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชม วันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม รวมศิลปินลูกทุ่งหญิงสายแซ่บที่พร้อมมาเปิดใจในทุกประเด็น วันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เตรียมยิ้มกับภาพความน่ารักปนฮาของเหล่าครอบครัวคนบันเทิง วันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคม รวมเรื่องราวเบื้องหลังในชีวิตของตลกชื่อดัง วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤษภาคม เปิดวีรกรรมความแซ่บของบรรดาตัวแม่ดาวค้างฟ้าในวงการบันเทิง วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม มาพิสูจน์เรื่องราวความเชื่อและสิ่งลี้ลับจากประสบการณ์ของคนดัง ติดตามความพิเศษทั้งหมดนี้ได้ในต้มยำอมรินทร์
ครบเครื่องต้มยำที่อมรินทร์